ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวเด่นประจำสัปดาห์
อุณหภูมิสูงผิดปกติ กระทรวงสาธารณสุขเตือนประชาชนระวังโรคที่มาจากสภาพอากาศร้อน เนื่องจากภาวะโลกร้อน และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทำให้อุณหภูมิสูงผิดปกติทั่วโลก จากข้อมูลของสำนักอุตุนิยมวิทยากลางเมื่อเร็วๆนี้ไทเปและฮัวเหลียนมีอุณหภูมิสูงถึง 38 องศา และยังเกิดฟองอากาศอีกด้วย ในไถตงผู้คนได้รับการเตือนให้ระมัดระวังอันตรายจากความร้อนเมื่อออกไปข้างนอก และให้ความสำคัญกับการป้องกันแสงแดดและหมั่นจิบน้ำ ไทเปจัดค่ายหวังช่วยให้นักเรียนต่างชาติและผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมทางการศึกษาในไต้หวัน ด้วยจำนวนนักเรียนต่างชาติที่เพิ่มขึ้นทุกปี สำนักงานการศึกษาไทเปเพื่อช่วยให้นักเรียนสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมทางการศึกษาในไต้หวันได้ ในช่วงฤดูร้อนจึงจัดค่ายการเรียนเชิงประสบการณ์เป็นพิเศษ โดยมีนักเรียนทั้งหมด 20 คนจากเวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และภูมิภาคอื่น ๆ และนักเรียนผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ที่กำลังศึกษาอยู่ในเมืองไทเปตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงมัธยมต้นเข้าร่วม บริษัทประกันที่มีชื่อเสียงในไต้หวันมีแผนจ้างพนักงานแผนกบริการลูกค้าเป็นภาษาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บริษัทประกันที่มีชื่อเสียงในไต้หวันระบุว่าเพื่อช่วยลูกค้าผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ ซันเจอร์ ศูนย์บริการลูกค้าของบริษัทได้ให้บริการแปลแอป 8 ภาษาได้แก่ อังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลี ไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลย์ พม่า ในอนาคตจะเพิ่มเจ้าหน้าที่บริการลูกค้าชาวไทย อินโดนีเซีย และเวียดนาม ให้ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ต้องการทำประกันไม่มีอุปสรรคในการสื่อสาร เปิดกลไกการประเมินภาษาผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เพื่อสืบทอดภาษาแม่และสร้างความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมต่อไป กระทรวงศึกษาธิการได้ส่งเสริมกลไกการประเมินระดับภาษาสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ เพื่อใช้หลักสูตรภาษาประจำถิ่นของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา โดยหวังว่าการติดตามความคืบหน้าการเรียนรู้ของบุตรธิดาของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่จะสามารถสืบทอดภาษาแม่ของพวกเขาต่อไปได้ เสริมสร้างเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและรวมความเป็นปึกแผ่นของครอบครัว